យងទេវមនុស្សំនងជាយោតបរច្ចិតំមរសិ ਨੇ ព្រះគੰតសសម្ពន្ធកវេទសយុជិនេគនតមេតនអទិដ្ឋនេវិធងសិទ្ធវានេច akkh ុមបវេភវិសងសរន្តោទិបេច akkh ងវិសោទយីបរយេបននទិសតនងហិតយេចសុខយេច พุทธะกิจจวิสาเทตวะปเรตองตองปนามะเงมหากรุณาเกล้นเททวหตาเยสเบปปานายนองปอริตวะปรมอสเบปปตตาสัมปุธิมุตตมองเอิดเอเนสัจาวเจเนสุทิเตหาวต้าสเบเด Chạy ơn ta bù thì em mù lê sân non non thị vô thẻ nương. Ê vè mê vè chỉ yô hào tạo chì yô sà chỉ em mẹn A ra ta bó lăng kì sai xì bào thù y khẻ khả lê A bì xì xô bè bù thẻ non a có bó tạo bà mù tệ tòi Sao khó lông phê thị สาขานาสัมุตตาจ่าสาวที่ดองประแม่จาไรสาลปฏิเิชีนองกายะก็มองวจารก็มองปฏิเิชีนองปฏิเิชีนองมันเอืกมองบ้านหอยทีตีปฏิเิชีนีปฏิเดชีนันีก็ต้วันนละพ้นโตษทีปฏิเิชีนีเตอท่าลเทศสาวกขีตาวิรุฬและพุทธศาสนาเนย อารุแกะสะ่สักคิทาหาอัตาสะหาสบิหอยเนะโยพีเจียปริตองนิธิดองปลอยเจียสุดอาจัพตุยะ